สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับปายในช่วง Damjangsdiary นะคะ วันนี้นะคะปายจะมานินทาคนฟินแลนด์ให้ทุกคนฟังค่ะ พอดีว่าวันนี้หยุดก็เลยหาเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับนิสัยของคนฟินแลนด์นะคะ จากการที่ปายได้คลุกคลีมากับคนฟินแลนด์ที่ทำงาน กับคนฟินแลนด์นะคะ แล้วก็จากคนรอบข้างจากครอบครัวอย่างนี้เนาะปายก็ได้สังเกตเห็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งของคนฟินแลนด์นะคะ ที่เห็นชัดๆก็คือ การพูดการจาของเขานะคะ คนฟินแลนด์เขาจะมีสามคำที่พูดติดปากอยู่ค่ะทุกคนเดี๋ยวปายจะมาเล่าให้ฟังว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะคำแรกนะคะทุกคนก็คือคำขอบคุณค่ะ คำว่าขอบคุณคือคนฟินแลนด์จะขอบคุณบ่อยมาก เขาจะใช้คำว่าขอบคุณนี้เปลืองมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็คือเวลาจะขออะไรเขาก็จะสมมติว่าเขาอยากได้น้ำนะคะ อยากได้น้ำก็เอ่อเธอฉันขอน้ำหน่อยได้ไหมขอบคุณอะไรประมาณนี้ แล้วก็พอมีคนเอาให้ก็ขอบคุณนะอะไรเงี้ยก็คือตอนขอก็ขอบคุณไว้แล้ว ตอนเอาให้ก็ขอบคุณ ไม่ว่าจะเอาอะไรให้ก็ตามนะคะ หรือว่ามีใครทำอะไรให้เขาก็จะขอบคุณขอบคุณคือภาษาฟินแลนด์คำว่าขอบคุณก็จะคือ kiitos นะคะ kiitos ก็ เอ่ออะไรอะไรก็ kiitos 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 นะคะ ใครทำอะไรให้ก็ kiitos ใคร เอาอะไรให้ก็ kiitos นะคะ ก็บางทีตอนไปมาใหม่ๆ ก็จะรู้สึกว่าขอบคุณอะไรนักหนา เล็กๆน้อยๆนิดๆเนี่ยก็ขอบคุณจนตอนนี้ก็ติด กับเขาไปด้วยนะคะ ติดเป็นนิสัยก็ติดปากเราไปด้วย แต่ว่าคือปายโตมาในครอบครัวชนบทนะคะ อยู่บ้านนอกบ้านนาเราเนี่ย คือก็จะไม่ค่อยมีคำขอโทษคำขอบคุณคำบอกรักกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีเนาะที่บ้านเราคืออยู่ตามบ้านนอกเราอะค่ะจะพูดอะไรมันก็จะ เอ่ออายๆหน่อยเนาะแต่ว่าพอมาที่นี่คืออะไรนิดๆหน่อยๆเขาก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณหมดเลย คือคนฟินแลนด์เนี่ยจะชอบขอบคุณมากๆ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ เราก็ ติดจากเขามาแต่ว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราสังเกตได้ว่า คือเขาจะขอบคุณมากกว่าคนไทยเราเท่านั้นเองนะคะ ก็เลยหยิบยื่นมาเล่าให้ฟังนะคะ ทุกคนสำหรับคำที่สองนะคะคำที่สองก็คือมากแล้วก็บ่อยไม่แพ้กันก็คือคำสบถ ค่ะคำสบถ <laughs> ก็คือ เออ มีอะไรนิดๆหน่อยๆนี่เขาก็จะสบถนะคะเขาก็จะ เออไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบกับคำว่าอะไรบ้านเราดี ถ้าเป็นภาษาไทยก็อาจจะเอ่อขออภัยนะคะ ก็จะเป็นเฮียเอ้ยอะไรประมาณนี้คิดว่านะคะ เออคิดว่าก็จะประมาณนั้นก็เขาจะมีอยู่ไม่กี่คำนะคะเอ่อคำสบถของเขาที่หนักๆก็คือคำว่า ไม่รู้พูดออกสื่อได้ไหมเนาะแต่ว่ามันมันเป็นภาษาเขาเนาะ ก็มาพูดเป็นตัวอย่างให้ทุกคนฟัง ก็จะมีคำว่า vittu นะคะ vittu saatana แล้วก็ perkele คืออะไรนิดหน่อยก็ saatana saatana อะไรอย่างเงี้ย perkele คือรอเรือนี่จะชัดมากเลยนะคะ ของคนฟินแลนด์ เออก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อะไรนิดๆอะไรหน่อยใครขับรถไม่ดีก็เอ่อ พูดคำสบถคำ ไอเนี่ย นะคะใส่ใส่กันคือพูดในรถตัวเองนั่นแหละค่ะแล้วแต่ว่าก็จะคือจะทำอะไร หรือจะ เกิดอะไรขึ้นนิดๆหน่อยๆที่ทำให้ไม่สบอารมณ์ให้อารมณ์เสียหรือว่าอะไรที่มันเอ่อ เอ่อทำแล้วไม่ได้ดั่งใจก็จะมีแต่คำสบถ คือคือคือจะเป็นอัตโนมัติหลุดออกมาจากปากเลยนะคะ ส่วนมากนะคะไม่ใช่ทุกคน คือบางคนเขาก็จะไม่พูดแต่ว่าคือส่วนมากเลยคำสบถนี่จะเป็นอะไรที่ คือติดปากคนฟินไม่แพ้คำว่าขอบคุณเลยนะคะ คือจะเล่าให้ทุกคนฟังว่า ตอนไปย้ายมาใหม่ๆนะคะ คือทะเลาะกับพ่อบ้านใหม่บ่อยบ่อยมากๆ เราจะโกรธเขาบ่อยมากเลย เพราะว่าเขาจะเป็นคนชอบสบถค่ะพ่อบ้านของไปเนี่ยเนาะไปก็โตมา ในครอบครัวที่ไปเป็น เด็ก ค่อนข้างเรียบร้อยนะคะ ทุกคนคือแต่ก่อนสมัยเด็กๆ พ่อ ไปไหนเนี่ยตามบ้านนู้นบ้านนี้พ่อก็จะบอกลูกสาวข่อยนี้เรียบร้อยคือผ้าพับใบ อันนี้ก็คือฉายาของไปตอนเด็กๆนะคะ เรียบร้อยเหมือนผ้าพับใบนะคะทุกคน <laughs> ทีนี้ไปก็จะไม่ใช่เป็นคนที่จะพูดคำหยาบหรือคำอะไรอย่างนี้เนาะพอย้ายมาแล้วก็อะไรนิดหน่อยคือ แฟนก็พูดคำสบถพูดคำหยาบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ชอบเราก็รู้สึก ไม่อยากได้ยินไม่ให้ไม่ให้พูดแต่เขาบางทีเขาก็ มันมาเป็นอัตโนมัติ คือมาโดยอุบัติเหตุบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันติดปากเขามาตั้งนานแล้วอย่างเงี้ยเนาะก็จะ โกรธให้เขาบ่อยค่ะเขาก็จะ พยายามอธิบายว่าคือมัน มันเป็นประมาณสันดานแล้วอะคือ อะไรนิดหน่อยมันก็ก็ออกจากปากมาเลย คือเขาไม่ได้ว่าเรานะคะ ทุกคนคือทำอะไรเอ่อจะสมมุติว่าประตูพังซ่อมประตูเอ่อ ซ่อมแล้วมันเอ่อไม่ได้มันไม่ถูกแบบนี้เอาออกอ่าคำสบถก็ออกมาแล้วอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยจะอยากได้ยินเนาะไม่ค่อยไม่ไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่ว่า ทุกวันนี้ก็ยังพูดอยู่นะคะสำหรับพ่อบ้านของปายแต่ว่าก็จะเพลาๆลงเนาะเขาก็พยายามปรับตัวแต่ว่ามันหายไปเลยหายถ้าจะให้หายไปเลยหายไปไม่ได้ว่ามันอยู่ในสันดานค่ะเราก็ โกรธน้อยลงนะคะทุกคนคนละครึ่งทางเนาะเราก็ ไม่ได้ โกรธทุกครั้งที่เขาพูดแล้วเขาก็จะพยายามเลี่ยงที่จะไม่พูดแต่ว่ามันก็ยังมีมีเล็ดลอดเนี่ยเนี่ยแหละค่ะก็คือ คือคำสบถนี้คือจะจะติด ติดปากคนฟินมากๆเลยนะคะ สำหรับคำที่สามค่ะทุกคนคำที่สามนี้ก็คือคำขอโทษค่ะคือคำขอโทษนี้เป็นคำที่ดีมากเลยเนาะไปไม่รู้นะคะอันนี้คือสังเกตจากคนรอบข้างแค่นั้นเองเอ่อคนที่เราพบเจอคนที่เราได้ร่วมงานด้วยแล้วก็จากครอบครัวนะคะคือส่วนมากก็คำขอโทษนี่จะเป็นคำที่เขาใช้กันบ่อยมากๆเหมือนกันคือทำอะไร นิดหน่อยให้ อีกคนไม่พอใจหรือว่าทำใครเจ็บหรืออะไรยังไงก็จะขอโทษเออขอโทษภาษาฟินเขาก็จะบอก anteeksi นะคะ anteeksi เอออะไรนิดหน่อยก็ anteeksi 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 อะไรประมาณนี้ขอโทษนะขอโทษนะเอ่อก็ในครอบครัวนะคะก็ขอโทษกันทำอะไรกันไม่พอใจก็จะขอโทษลูกขอโทษพ่อแม่เอ่อพี่น้องขอโทษกันพ่อแม่ขอโทษลูกอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกตินะคะก็อีกเช่นเคยคือปายจะโตมาในครอบครัวชนบทนะคะก็จะไม่ค่อยชินในการใช้นะคะ โดยเฉพาะถ้าเราเป็นพ่อแม่เนี่ยตัวปายเองก็ยังยากอยู่นะคะทุกคนถ้าทำอะไรแล้ว เอ่อ เราจะขอโทษลูกเนี่ย คือเราก็ขอโทษบางบางทีเออเราสัญญาลูกว่าจะอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าพอเราไม่ทำตามสัญญาเราก็ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออประมาณนี้แต่ว่าเออสำหรับพ่อบ้านเองเนี่ยเขาก็จะเป็นเป็น อัตโนมัติเลยเป็นปกติของเขาเขาทำอะไรให้เราไม่พอใจเขาก็ขอโทษเออทำอะไรให้ ลูกไม่พอใจเงี้ยเขาก็ขอโทษลูกก็ขอโทษ เออก็ประมาณเนี้ยค่ะทุกคนก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะเออ มันเป็นวันที่อากาศหนาวแล้วก็ เออลูกไปเนี่ยอันตินะคะกำลังจะไปโรงเรียน ทีนี้เอ่อเขากำลังจะโตนะคะทุกคนอยู่ป ห้า ป ห้านะสิบ สิบเอ็ดย่างสิบสองเริ่มจะเข้าสู่วัย เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเนาะเขาก็จะไม่ค่อยจะอยากใส่อะไรเยอะแยะมากมายแต่เราก็กลัวลูกหนาวเราก็บอกให้ใส่เสื้อผ้าหนาๆใส่อีกใส่ตัวอีกตัวนึงอะไรเงี้ยเขาก็ไม่พอใจเขาก็เถียงเราเขาว่า เขาไม่หนาวทำไมแม่จะมีมารู้กว่าเขาได้ไงเขาไม่หนาวเขาไม่อยากใส่อะไรเงี้ยแต่เราก็กลัวเขาไม่สบายเราก็โมโหคือลูกไม่ทำตามเราก็โมโหแล้วเราก็ สุดท้ายเขาก็ไม่ยอมใส่นะคะทุกคนแล้วเราก็แบบ โอเคทำอะไรก็ตามใจไม่สบายก็ ก็แล้วแต่เธออะไรประมาณเนี้ยเนาะแล้วก็ลูกก็โมโหไปก็ฟึดฟัดใส่กันนะคะแต่ว่าพอเขาเลิกเรียนมานะคะทุกคนเขาก็มาขอโทษแม่บอกว่าขอโทษที่เขาพูดไม่ดีกับแม่อย่างเงี้ยเนาะเราก็รู้สึกแบบ เออมันก็ดีมันเป็นคำที่ดีมากๆเลยค่ะทุกคนคำว่าขอโทษนะคะมันก็ดีที่เราในครอบครัวของเราก็ใช้คำนี้ใช้คำนี้เป็นปกติคนรอบข้างของเราก็ใช้คำนี้เป็นปกติคือเพื่อนที่ทำงานที่อะไรก็อะไรนิดหน่อยเขาก็ขอโทษกันค่ะทุกคนขอโทษขอโทษขอบคุณขอโทษขอบคุณคือคนฟินที่ไปพบเจอมาก็จะ จะใช้ใช้ค่อนข้างเยอะนะคะ ไปไม่ไม่รู้ว่าคนอื่นๆจะยังไงนะคะ แต่ว่าเท่าที่เห็นนะคะ ที่ไปสัมผัสที่ไปได้รู้จักที่ได้ใช้ เวลาด้วยได้ใช้ชีวิตด้วยอะไรเงี้ยก็ก็จะใช้คำพวกนี้ เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเป็นอะไรที่ ได้ยินแล้วมันก็มันก็รู้สึกดีนะคะทุกคนยกเว้นคำสบถนะคะคำสบถก็คือเป็นคำที่ ที่ติดปากคนฟินสุดๆ แล้วก็เราก็ไม่ค่อยชอบแต่ว่า แต่ว่าเราก็ ปรับตัวเอาเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ทุกคนก็มาเล่าเล็กๆน้อยๆสู่กันฟังนะคะ หวังว่า จะเป็นประโยชน์ให้ เพื่อนๆพี่ๆที่แวะเข้ามารับฟังไม่มากก็น้อยนะคะ เป็น เกร็ด เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคนฟินมาเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ไปด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ